กินก่อนแล้วเข้าหมายก่อนเหรอ
2 โมง นะครับก็จะเป็นกิจกรรมฮับซื้อลูกปลาชะโดนะครับทำอาหารจากปลาชะโดกันตัวนะครับและหลังจากนั้นก็ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับ
เดี๋ยวจะได้ส่งให้ท่านรัฐมนตรีดูนะว่าชื่นใจว่าพะเยาเขาเป็นธรรมดานะครับ เชิญครับเชิญครับ อันนี้เป็นประวัติศาสตร์นะเพราะว่าเขาเป็นเรือลงกว้างเลยครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาทำ
ครับผมครับ ขอเสียงปรบมือทุกท่านเลยนะครับ ขอให้การแข่งขันประสบความสำเร็จ
หัวเขาอยู่ประจำเรือนะครับ
เขาจะไปจับเรื่องกันครับ เดี๋ยวจะให้ท่าน ประธานเป็นคนปล่อยนะครับ รบกวนมาเขาอยู่เอาเรือปิ้งมาก่อนครับประจำเรือก่อนประจำเรือก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ประจำเรือตั้งเลยนะครับ ตั้งเรือรอเลย ประจำเรือนะครับประจำเรือนะครับ ประจำเรือ
เอาขึ้นเลยครับ
ประจำเรือครับหน้าสตาร์ทรอนะครับ สตาร์ทเรือรอเลยเดี๋ยวจะปล่อยตัวห้องกันครับ แต่เดี๋ยวประธานคนปล่อย
ไปไหน พูดมาก่อนพูดมา ค่อยนะค่อยสัก ตอนนี้ก็กำลังเข้าหมายนะครับ เรือเล็ก ตอนนี้ก็โดนเรือใหญ่เข้าพื้นที่หมดแล้ว เต็มหมดเลย นะครับเดี๋ยวเราไปหาหมายที่มัน มีช่องมีอะไรที่ไม่มีลมครับตอนนี้คลื่นเรือเยอะมาก มันจะเห็นลักหนึ่งคอก เนาะมุมบ่เนาะ ไปจังหวะขาดไปของเราไปเถิด แถวนี้จิบดีวะ มีมันขึ้นขอบแถวนี้เนาะ
ป่า
สะโด ฟูงจิบ ไก่กับประยุทธ์ อันนั้น โอ้สะโด โอ้สะโด
ขับปลา
ขับปลาเลย เฮ้ยปักเนี้ย ค่อยสวิงไหน โดนครับ บอยโดนแล้วครับ
โอ้รุด
โอ้โห
ยิโต้สิ
ยิโต้ กินดังลึกดังลึก มันกินดังลึกเลยอ่ะมีแต่พี่โตเจ็ด
แบบแล้วที่ สองเลย
โดน
โปรท็อปครับโดนเรียบร้อย เต็มปากครับ
Gripper อยู่ไหนเนี่ย
ยกขึ้นเรือเลยพี่
Gripper เหรอ
บ่มีอะ
Gripper ก็ไม่มี <laughs> เสือบิงก็ไม่มี เอ้ามันเทิงกัน
ยกขึ้นเรือ
นั่นเด้อ โอ้ยลุก
ลุกลุกลุก
ตายละ gripper
หายแล้วพี่
ยิน
นี่จ้า
อ๋อ ขีบปากเลยนะ ขีบมุมลองมาจะมุมตะมุนขีบ โอ้
อุ้ยเต็มปากพี่
ขีบมุม อ่าง โอเคครับแสดงบัตรนะครับ นี่นะครับ ไป บัตรสลาวุธ <laughs> โอเคครับแต้มแรก ไปเลยนะ
ไป
โอ้ย
พี่
โอ้ยน้ำลึก
โอ้รูด ก็รูดง่ายนะวะ บ่ได้เปิดเบรก
เคครับ คดีพี่เค โอ้ยหลุด ลงไม้แรกโดนเลย
มันจะดีเลย
ปล่อยร้อยปุ๊บใส่เลย ทัก
จริงๆปลาอยู่ร่องน้ำนี่
โอเค
ร่องน้ำมาวัดกลางก่อนที่เขาขุด แต่เดี๋ยวนี้มันบ่อยู่แล้ว
ได้สร้างปลาเทียไปจ้ะ
โม่บ่สั่งหรอ
เนาะไอ้เจ้าเนาะ
ก็อาจจะ
ปลา
ได้ยักตัว
ปลา
ได้ยักตัวละ
เขามีชีวิตที่เป็นความสุขของเขา เขาไปไหนเขาม่วนเขาไปไหนก็ได้ นะแต่ว่ามัวเขาฮักกัน
นั้นเป็นน้อยอยู่
คือเกียรติซึ่งกันและกันช่วยเหลือกัน
อดีตศึกษานิเทศ
วันนี้ผมประทับใจจาก
ศึกษานิเทศ
ทีมงานทุกท่านนะแล้วต้องขอกราบขอบพระคุณ ต่างจังหวัดที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งของจังหวัดพะเยาครับ จังหวัดพะเยาได้รับเกียรติจากทุกท่านจากหลายจังหวัดไกลที่สุดคือกรุงเทพ
จุ่ม
นะเรามีเพชรบูรณ์นะหมู่เชียงใหม่ลำพูนลำปางในหมู่เขาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมประทับใจ
นี่เหรอ
นะ
ใกล้นี่
สิ่งใดที่มันผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยนะเขาหน้าเขาก็ช่วยกันนะถ้าท่านมีงานจังหวัดอื่น
ไอ้ทีนี่
จังหวัดใดมีงานอย่างนี้หมู่เฮาพะเยาจะไปช่วยท่านนะครับต้องขอกราบขอบคุณแล้วก็ขอกราบขอบคุณผู้มีอุปการะคุณนะครับหลาย